ทำไมต้องไปซื้อแพงขนาดนั้นอ่ะเดือนละสองสามร้อยตามตลาดนั้นอ่ะมันเดินมันเวลามันก็เท่ากันอ่ะความสุขทางใจอ่ะทำเถอะ <laughs> เดี๋ยวก็ตายแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมา ทักทายพูดคุยสักนิดหน่อยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ของบีดเข้ามา เป็นเพื่อนกันนะคะ ที่ยังไม่รู้จักช่องของบีดนะคะ ช่องของบีดนี้เป็นช่องที่ ไม่ได้ทำอะไรที่เป็นแนวทางที่ชัดเจนนะคะอยากทำอะไรก็ทำนะคะบีดเน้นในลักษณะที่ว่าบันทึกความทรงจำของตัวเองมากกว่านะคะ ต้องขออภัยนะคะจะไม่ไม่ถ่ายให้เห็นหน้านะคะ <laughs> เพราะว่า Beach kk เป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยให้ใครเห็นหน้านะคะที่ถามว่าทำไมบีดถึง ไม่ลงโยคะบ่อยๆนะคะบีดต้องบอกว่าบีดบีดออกกำลังกายแต่บีดไม่ได้ ออกโยคะอย่างเดียวนะคะบีดก็เลยต้องขออภัยบีดจะลงเป็นบางช่วงเท่านั้นนะคะของโยคะนะคะ อ๋อ เพื่อนบอกว่าทำไมถึงไม่ทำอาหารก็ทำอาหารไปเลยเล่นโยคะก็เล่นโยคะไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ บีดขอชี้แจงอย่างนี้นะคะ ทีนี้ <laughs> เพื่อนมักจะถามคำถามที่ว่าทำไมอารมณ์ดีจังอย่างเงี้ยค่ะคือบีดพยายาม ตอบไปหลายคลิปแล้วนะคะ <laughs> บีดจะตอบแล้วบีดคิดได้บีดก็จะตอบไปในช่องทำอาหารบ้างอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็ ไม่น่าจะใช่คนอารมณ์ดีขนาดนั้นนะคะเพื่อนๆแต่ว่า อืมนะ ใครจะมาถ่ายตอนที่กดโกรธให้คนดูล่ะ ใช่ไหมล่ะ <laughs> มีสุขมีทุกข์เหมือนกันทั่วๆไปนั่นแหละค่ะ แต่ว่า ทุกข์ก็ก็ทุกข์เป็นบางเรื่องอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ทุกข์ตลอดอย่างเงี้ยเราพยายามทำจิตใจให้อยู่กลางๆอะค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าใคร อยากเห็นโยคะก็เข้าไปดูใน playlist ของบีดนะคะ playlist ที่เป็นโยคะนะคะไปฝึกได้ที่นั่นนะคะถ้าฝึกโยคะฝึกตามนะคะวันนี้บีดออกไปข้างนอกมาค่ะบีดก็เลย บางบางอย่างเราไม่รู้นะคะก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์สักหน่อยนะคะเอานาฬิกาไปให้ศูนย์ดูอยู่ลุมพินีซึ่ง ทำไมต้องเอาไปศูนย์ถึงไปศูนย์นู้นทำไมถึงไม่ ซ่อมตามศูนย์ใกล้ๆบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่นั่นเป็นศูนย์ใหญ่เขานะคะศูนย์ใหญ่ของลาโดบีดซื้อนาฬิกาบีดไม่ได้ถามมาก่อนเลยค่ะบีดซื้อของยี่ห้อลาโดแบบนี้ค่ะนี่ค่ะกล่องเขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้บีดซื้อเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สมุดคู่มือของ Rado มีคู่มือหลายภาษาเลยข้างในนี้นะคะ ถ้าจะเป็นผ้าเช็ด มองเห็นไหมคะ ก็จะเป็นผ้าเช็ดแล้วก็จะเป็น นามบัตรของบริษัท Swatch Group นะคะ ที่บีดไปวันนี้แหละค่ะ ที่เขาให้มาวันที่เราไปซื้อนะคะ ก็จะมีการ์ดค่ะ เป็นการ์ด service ของเพชรนะคะ เพชรสี่เม็ดที่อยู่ในตัวนาฬิกานะคะ จะเอาให้ดูก่อนนะคะ ก่อนที่จะให้ดูตัวนาฬิกานะคะ อันนี้เป็นวันที่บีดซื้อนะคะ บีดซื้อเมื่อวันที่ ยี่สิบหก February ปี ปีที่ผ่านมานะคะ นี่ค่ะ ซื้อที่เซ็นทรัลนะคะ จะเป็นตรงนี้เป็นที่สำหรับใส่สายนะคะ ที่ตัดออกจาก ให้เท่ากับข้อมือของบีดนะคะ ตัวนาฬิกาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะว่าทำไมบีดต้องเอาไปไปไปที่ศูนย์ใหญ่ คือนาฬิกาเนี่ยตอนบีดซื้อ บีดไม่ได้ถามเลยค่ะว่าต้องต้องส่งซ่อมยังไง ให้ ส่งซ่อมที่ศูนย์แล้วก็ให้ให้นามบัตรนี้ บีดก็ไม่ได้ดูนามบัตรนี่ค่ะ มารู้อีกทีเมื่อนาฬิกาไม่เดินแล้วค่ะว่า เราต้องเอาไปแล้วโทรถามเขาบอกต้องเอาไปที่ศูนย์เท่านั้นนะไม่แนะนำให้ซ่อมที่อื่นค่ะ เพราะว่าการซ่อมที่อื่นเขาไม่รู้ว่า อะไรชิ้นส่วนของเขาเนี่ยจะออกไปข้างนอกนะคะ คือเขากลัว ร้านข้างนอกจะไม่บริสุทธิ์ใจกับเราประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ นาฬิกาจะเป็นแบบนี้ มองเห็นชัดไหมคะ มีเพชรอยู่ทั้งหมดสี่เม็ด ตอนนั้นบีดซื้อเขาก็บอกว่าถ้ามีอะไรให้ให้ให้ไปที่เซ็นทรัลนะคะ แต่ทีนี้ การไปที่เซ็นทรัลก็คือ ถ้ามีปัญหาก็คือทางเซ็นทรัลต้องส่งไปที่ศูนย์อีกครั้งหนึ่ง การที่จะส่งของเราไปเลยเดือนเดียวนี่ก็คงจะไม่ใช่นะคะคงจะ รวบรวมอีกตั้งหลายเรือนของคนคนอื่นๆด้วยนะคะ แล้วก็ส่งไปครั้งเดียวเงี้ยค่ะ แล้วทำให้มันเกิดการล่าช้าศูนย์โทรทางศูนย์ศูนย์ก็เลยบอกว่าให้แนะนำให้เอาไปเองเลย ก็เลยเอาไปค่ะ ไปปรากฏว่าไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่นาฬิกาเสียนะคะ นาฬิกาถ่านหมดค่ะ <laughs> ทำไมนาฬิกาถ่านหมดเร็วจังอะไรอย่างเงี้ย ที่เราใช้ของยี่ห้อคาซิโออย่างเงี้ยค่ะ ใช้ของคาซิโอประมาณเดือนละ สามพัน กว่าอย่างเงี้ยค่ะ บีก็ใช้ร้านตรงไหนก็ได้ยืนดูค่ะ เวลาถ่านหมดก็ให้เขาเปลี่ยนให้ตรงนั้นเลย เปลี่ยนทีก็ที่จำได้ก็ไม่ไม่เคยเกินห้าร้อยค่ะ ค่าค่าถ่านเขานะคะ แต่นี่ค่าถ่านแปดร้อยค่ะ เฉพาะถ่านของเขาเนี่ยค่ะ แปดร้อย แปดร้อยนี่อยู่พนักงานบอกว่าอยู่ได้ประมาณ ปีปีกว่าปีนิดๆนะคะ เนี่ยอยู่ได้ อยู่ได้แค่นี้ค่ะถ่านของเขา แล้วก็เราต้องไปเปลี่ยนใหม่ การไปเปลี่ยนนี่ก็คือเขาไม่แนะนำให้ไปเปลี่ยนทั่วๆไป เขาแนะนำให้ไปเปลี่ยนที่ที่ศูนย์ที่ที่ศูนย์ของเขานะคะ ที่ที่บีดไปวันนี้ค่ะ คือแบบ ตอนซื้อก็ซื้อง่ายมากค่ะเพื่อนค่ะ อยากได้ก็ซื้อไปเห็นไม่ได้ตั้งใจซื้อหรอกค่ะ ไปเดินเล่นเซ็นทรัลไปเดินเล่นๆชิลๆอย่างเงี้ยก็พอดีเดินไปของช็อปนาฬิกาเห็นก็ชอบก็ซื้อเลย แต่เวลาเอาไปเข้าศูนย์นะคะ รถติดแล้วก็เข้าไปข้างในเขตเมืองกรุงเทพนู่นค่ะ เมื่อยด้วยเสียเวลาด้วย อันนี้อันนี้บิดเพิ่งรู้จริงๆว่าต้องเอาไปที่ศูนย์ตรงนู้นนะคะ นี่คือความผิดพลาดของการที่เราไม่รู้นะคะ ที่ศูนย์เขาไม่อยากให้เอาไปซ่อมทั่วไปเพราะว่าเผื่อเขา เขาดึงเพชรของเราออกแล้วก็เอาเอาเพชรปลอมใส่ให้เรา <laughs> กลัวมีมันมีปัญหานะคะ แต่ถ้าเอาไปศูนย์ใหญ่เขาเขาไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นลูกค้าของเขาใช่ไหมคะ บีซื้อเรือนนี้นะคะ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย นะคะ เราชอบเราก็ซื้อไปเหมือนเป็นความชอบส่วนส่วนตัวนะคะทำไมต้องไปซื้อแพงขนาดนั้นอ่ะเรือนละสองสามร้อยตามตลาดนั้นอ่ะมันเดินมันเวลามันก็เท่ากันอ่ะใช่ค่ะอันนั้นอันนั้นบีดไม่เถียงไงว่า เราซื้อซื้อไปเถอะค่ะเพื่อนๆค่ะ ความสุขทางใจอ่ะทำไปเถอะ <laughs> เดี๋ยวก็ตายเลย <laughs> ถ้าซื้อแล้วมันไม่เดือดร้อนก็ซื้อไปเถอะซื้อซื้อไปเถอะอยากได้ก็ซื้อไงบีบคิดอย่างนั้นนะคะบีบไม่ได้อะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเข้าไปเปลี่ยนข้างในทุกปีทุกปีต้องไปจากตรงนี้ไปแล้วก็รถก็ติดเงี้ยค่ะโอ้ อันนั้นคือปัญหาใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่มีอะไรมากมายค่ะพูดคุยมาแชร์ประสบการณ์เฉยๆนะคะ คลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย Thank you everyone and my friends for watching my channel ขอบคุณนะคะ